แล้วอันนี้ทำให้ทำภาร
ริมคลองท่าลาดในเขตอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานักพายเรือคายักกว่าร้อยคนร่วมกิจกรรมเทศกาลพายเรือในคลองท่าลาดซึ่งถูกจัดเป็นปีแรก
คลิกไปที่ด้านหลังนะคะจะมี
โดยชมรมอนุรักษ์คลองท่าลาดพนมสารคาม
คำสั่งนะคะให้ทุกท่านทำกันต่อนะคะ
ชมรมพายเรือเพื่อแม่น้ำ
อย่าง
กลุ่มเพื่อนพายและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แต่ละคนกำลังพยายาม
ดอกเตอร์ปริญญาเทวานรมิตรกุลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นคนอำเภอพนมสารคามแต่กำเนิดบอกว่าความเสื่อมโทรมและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคลองบ้านเกิดคือที่มาที่ทำให้ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้คลองสายนี้กลับมาเหมือนเดิม
ว่าทุกท่าน
ต้องการให้เกิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูคลองท่าลาด เพื่อจะมีการจัดพายเรือในวันนี้นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนในพื้นที่ นะครับ ก็ได้มาช่วยกันเก็บผักตบชวา จากที่มันเคยหนาแน่นไปทั้งคลองนะครับ เป็นช่วงๆช่วงๆเนี่ยพายตลอดไม่ได้เลยเนี่ย ตอนเนี้ยคลองท่าลาดซึ่งมัน ไม่มีชีวิต เพราะมันมีแต่ผักตบชวามาเป็นสิบสิบปี ตอนนี้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ภายหลังจากมีการประกาศจัดกิจกรรมดังกล่าวก็ได้รับความร่วมมือจากราชการส่วนท้องถิ่นเข้ามากำจัดผักตบชวาและเปิดทางน้ำให้สามารถกลับมาพายเรือในคลองนี้ได้อีกครั้ง คลองท่าลาดเป็นหนึ่งในต้นน้ำของแม่น้ำบางประกงนะครับแต่ว่าที่นี่กำลังถูกคุกคามจากหลายสิ่งหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือโรงไฟฟ้าถ่านหินครับกิจกรรมพายเรือคายักที่เห็นนั้นทำให้มีการปลูกจิตสำนึกของคนที่นี่ขึ้นมาเพื่อที่จะอนุรักษ์คลองสายนี้เอาไว้ครับ ในการทัตติยกุลเครือข่ายกลุ่มวาระเปลี่ยนตะวันออกหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมบอกว่าหากโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดหกร้อยเมกะวัตต์ของเครือ ดับเบิลเอ ตำบลเขาหินซ้อนมาตั้งอยู่ในลุ่มน้ำคลองท่าลาดนอกจากจะซ้ำเติมปัญหาน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วชาวบ้านจะไม่สามารถรักษาความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงทางอาหารของลำน้ำแห่งนี้ได้
มหาศาลน้ำสิบกว่าล้านลูกบาศก์เมตรจะต้องเข้าไปในกระบวนการผลิต แล้วมันจะส่งผลเพราะว่า คลองท่าลาดเนี่ยมีปัญหาเรื่องการ บริหารจัดการน้ำการแย่งชิงน้ำอยู่แล้วครับเกษตรกร อุตสาหกรรมชุมชนแล้วก็ระบบนิเวศตอนนี้ มีปัญหามากอย่างปีนี้เนี่ยคนที่อยู่ในลุ่มน้ำคลองท่าลาดก็จะไม่ค่อยได้ทำนาเพราะว่าเป็นปีที่แล้งจัด
ปัจจุบันโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินดังกล่าวอยู่ระหว่างการศึกษารายงานผลกระทบทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อม หรือ อี เอช ไอ เอ ซึ่งชาวบ้านช่วยกันคัดค้านอยู่ในเวลานี้ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัย NationTV รายงาน